안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอมก k-pop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวของ MOMOLAND นั่นเองนะครับเพราะว่าล่าสุดนี้ได้มีการรายงานออกมาว่า member ของ MOMOLAND ทุกคนนั้นในตอนนี้ได้มีการแยกทางกับทาง เอ็ม แอล ดี Entertainment นะครับค่ายต้นสังกัดของ MOMOLAND ไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยหมดสัญญากันเรียบร้อยนะครับหลังจากที่อยู่ร่วมค่ายกันมาเจ็ดปีในวันนี้เองนะครับ ยี่สิบเจ็ด มกราคม เอ็ม แอล ดี Entertainment ได้มีการออกมาแถลงการเป็นการแถลงอย่างเป็นทางการเลยนะครับในเรื่องของการหมดสัญญาของ MOMOLAND นั่นเองซึ่งเป็นสัญญาพิเศษนะครับที่ทางค่ายและ MOMOLAND นั้นได้มีการทำสัญญาร่วมกันไว้ทาง เอ็ม แอล ดี ได้มีการประกาศออกมาบอกว่าก่อนอื่นเลยจะต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนอย่างจริงใจที่คอยเชียร์แล้วก็สนับสนุน MOMOLAND ตลอดมาทาง เอ็ม แอล ดี นะครับก็ได้บอกต่อว่าหลังจากที่ปรึกษากันมาอย่างยาวนานกับ member ทุกคนใน MOMOLAND ความปรารถนาของทุกฝ่ายจะได้รับการเคารพเพื่อให้สัญญาฉบับพิเศษของ member จาก MOMOLAND นั้นสิ้นสุดลงอย่างเป็นทางการและไม่มีการต่ออายุเราขอขอบคุณ member ทุกคนของ MOMOLAND อย่างมากสำหรับการเป็นศิลปินของบริษัทของเรานั้นมาโดยตลอดระยะเวลา เจ็ด ปีและเราสัญญาว่าจะสนับสนุนอนาคตของ member ทุกคนด้วยความจริงใจโปรดส่งความรักและก็มอบความสนับสนุนของทุกคนที่ไม่เปลี่ยนแปลงของคุณนั้นให้กับ member ทุกคนเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการเริ่มต้นใหม่นี่เป็นคำแถลงของทาง เอ็ม แอล ดี Entertainment นะครับนั่นก็คือในตอนนี้ MOMOLAND หมดสัญญากับทางค่ายไปแล้วและ member ทุกคนนั้นไม่ต่อสัญญากับ เอ็ม แอล ดี นะครับเรียกได้ว่าเป็นการประกาศปิดตัวของ MOMOLAND ไปอย่างเป็นทางการจาก เอ็ม แอล ดี Entertainment นั่นเองซึ่ง MOMOLAND นั้นเนี่ยก็ได้เดบิวต์มานะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบหก แล้วและก็มีเพลงฮิตมากมายและเราเชื่อว่าทุกคนน่าจะรู้จักกันดีในเพลง Boom Boom เรียกได้ว่าเป็นเพลงที่พลิกชีวิตของ MOMOLAND เลยนะครับจากนั้นมาเนี่ยก็มีเพลงดังเพลงฮิตมากมายติดต่อกันออกมาจนถึงในตอนนี้ตกแฟนๆไปได้อีกมากมายทุกคนเนี่ยเสียดายกันมากๆเลยนะครับกับการประกาศหมดสัญญาของ MOMOLAND และทุกคนนั้นไม่ต่อสัญญานะครับแต่ยังไงก็ตามอย่าลืมส่งกำลังใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับสาวๆ MOMOLAND กันเยอะๆนะครับคอมเมนต์จากแฟนๆและก็ชาวเน็ตนั้นหลังจากที่ได้รับประกาศนี้ไปนะครับบางคนก็บอกว่าเสียดายมากๆเลยกับวงเกิร์ลกรุ๊ป MOMOLAND เพลงของพวกเธอนั้นสนุกมากๆและก็ยังมีคอมเมนต์ที่บอกว่าพวกเธอสร้างเสียงหัวเราะและสร้างความสนุกสนานให้กับเรามาโดยตลอดเพลงของพวกเธอเต้นตามและสนุกจริงๆอีกคอมเมนต์หนึ่งได้บอกเอาไว้ว่าคาดหวังว่าพวกเธอนั้นจะทำเพลงอำลากับแฟนๆอีกสักหนึ่งเพลงเพื่อเป็นของขวัญให้กับแฟนคลับและเป็นคำขอบคุณที่คอยสนับสนุนมาตลอดหวังว่าจะได้ดูเพลงดีๆจาก MOMOLAND อีกสักครั้งอีกหนึ่งคอมเมนต์ได้บอกเอาไว้นะคะว่าครั้งนี้เป็นการยุติสัญญาหมดสัญญาไปทุกคนและไม่มีใครต่อเลยเป็นเรื่องที่น่าประหลาด มากๆแต่ฉันก็พอเข้าใจได้ว่าทำไมทุกคนนั้นถึงเลือกที่จะไม่ต่อสัญญาแม้แต่คนเดียวคอมเมนต์จากชาวเน็ตหลายๆคนก็มีความเสียดายนะครับกับ MOMOLAND และก็บอกว่าพวกเธอนั้นเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปที่มีเพลงที่ดีถ้าหากว่าปั้นให้ดีกว่านี้อีกสักนิดเนี่ยก็คือจะดังแน่นอนนะครับยังไงก็ดังต่อไปได้แต่ว่านั่นแหละนะครับในตอนนี้ MOMOLAND ก็หมดสัญญากันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ไม่มีใครต่อสัญญากับทางค่ายต้นสังกัดเดิมเลยแม้แต่คนเดียวนะครับมารอดูกันดีกว่าว่าจะมีเพลงสุดท้ายเป็นเพลงอำลากับแฟนคลับหรือเปล่านะครับอย่างที่หลายๆคนเนี่ยตั้งตารอกันไว้หากมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเราจะนำมาทำคลิปแชร์ให้ทุกคนฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ